พี่เสม ลักหลับในรถเหรอ
<laughs> รถเข้าใหม่แอร์มันเย็น
เอาเหรอ
นี่มีทั้งจอทีวีด้วยนะมีจอ Android ข้างหน้ามีจอข้างหลัง มีกล้องหน้าด้วย
อืมเท่
ออปชั่นจัดเต็มเลยผู้ใดได้คันนี้ไปออปชั่นจัดเต็มเลยครับพี่น้องนะมากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC พี่น้องบ้องปลายสุภูทุกคนครับนะพ่อกับไอเสมรถซิ่งช่วงรถเข้าใหม่นะเมื่อนี้นำเสนอตัวนี้เลยนะ Mitsubishi Xpander รถปี 2019 เป็นรถบ้านแท้ นะลูกค้าขับเข้ามาขายนะผู้ใดได้คันนี้ไปจัดออปชั่นเต็มๆโดยที่เจ้าของเก่าเขาแต่งให้ครบเรียบร้อยว่าเป็นจอ Android จอทีวีกล้องถอยกล้องหน้ากล้องหลัง ฟรีดาวไปเลย นะคุ้มๆนะกับค่างวดเดือนละ 8,000 ตลอดสัญญา และที่สำคัญไมล์หลักหมื่นกิโลเมตร มาเบิ่งรอบคันกันครับ ลูกค้าขับมาขายเลยดิคันนี้ขับมาขายนาเต้นเลย นะหัวน็อตฝาท้ายบ่มีถอด นะภายในเบาะหนังครับ แอร์เย็นครับเย็นเจี๊ยบเย็นจนขนคิงลุกเย็นจน ผมนี่ไม่ต้องใส่เย้วเลยตั้งเลย <laughs> ฮะรถปี
เออ เหรอ รถปีไหนคะ
2019 ครับลูก ภายในเบาะหนังใหม่สะอาดผู้ใดที่มีลูกมีเต้าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเอาคันนี้ไปครับ7หมองนาง
จากสะอาดสะอาดจะเละหมดเลยค่ะถ้ามีลูกมีหลาน
นะ อะไรนะ <laughs> มีลูกมีหลานเยอะแยะเอาคันนี้ไปไมล์เท่าไหร่ 70,000 โลปุ่ม push start นะพวงมาลัย multifunction จอ Android กล้องหน้าอยู่ครบ นะเกียร์ออโต้ ปุ่ม push start นะดูผ้าหลังคาโอ้โหเอาอะไรวะเนี่ยโอ้หลวงพ่อ <laughs> ดูดิผ้าหลวงพ่อเยอะยังอยู่เลย
ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่หลวงพ่อหล่นลงมาเหรอ
หลวงปู่แพ้ว <laughs> พี่ก็ตกใจสิลูก หลวงปู่แพ้วเอาใส่รถเอาไปใส่รถตรงไหน
ไม่เอาอ่ะหนูกลัว
ไม่เอานะ
ของใครก็ไม่รู้
เอาใส่ไว้ ดูดิผ้านี่ยังไม่ถอดเลย สวยมากผู้ใดได้คันนี้ไปเหมือนได้รถไม้ป้ายแดงครับเลขไม้ 70,000 กิโลเมตรรถการันตีบ่ส้นบ่ต่ำบ่ความมาอีลามานี่เบิ้งเม็ดอาก่อนจะฟ้าไป <laughs> ข้าง่วงจะนอนอยู่นั่น เม็ดอาร์คเดิมสวยงาม การันตีครับรถคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลยบ่มีการชนนะการต่ำการความบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเรียกตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเป็นเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวถังรถเดิมตัวเครื่องของรถเดิมทุกอย่างเลย นะสวยๆขาวๆ
นี่อุ้ยเจิมมาด้วยเหรอ
เครื่องเดิมๆนี่เจิมยันมาข้างหน้าด้วย นะระบบปลอดภัยได้เบรก ABS ร่องแก้มฝากระโปรงบ่เคยถอด นะสวยงามมอกอยู่ครบ ใส่ช้าลูกจะไปใส่มั่วกล้องลูกค้าจะตาลาย <laughs> ค่างวด 8,000 ชุดแต่งครบๆออกรถ0 บาท สนใจ เอ็กซ์แพนเดอร์ รถบ้านคันนี้หิบเฝ้าติดต่อหาไอเสมครับ ไอเสมรถซิ่งจัดให้ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทย เหนืออีสานกลางใต้ออกได้หมด ไอเสมรถซิ่งจัดให้ นะเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว
แจ๋ว